ต่อเนื่องจากเมื่อกี้ที่ได้มีสองคำถามมาว่า ได้อ่านพุทธพจน์ให้กับแม่ที่กำลังจะเสียชีวิต อยากเรียนถามว่า พุทธพจน์บทไหนน่าจะเป็นบทที่ เหมาะกับ ในการนั้นในกาลเทศะนั้นที่สุดนะครับ หมายความว่าควรจะอ่านพุทธพจน์บทไหน ให้คนที่กำลังจะเสีย ใกล้ใกล้ถึงเวลาแห่งความตายพจน์บทนั้นที่สุดครับ
มีหลายบทที่พระองค์ตรัสเอาไว้เช่นว่า พระองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย ให้มีสติ มีสัมปชัญญะรอคอยการตายนั่นเอง นะ จะตายแล้วใช่ไหมรู้ลมหายใจเข้าไว้ชัญญะทำอย่างไร นะ ก็อธิบายสติปัฏฐานสี่ อธิบายสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็คือให้รู้กายเวทนาจิตธรรม สติปัฏฐานสี่อธิบายโดยอะไรโดยอานาปานสติ นั่นคือก็กลับมารู้ลมหายใจเข้าออก อย่างที่ เอกอังกฤษเขาบอกเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะ นั่นคือให้กลับมามีสติสัมปชัญญะ ด้วยการเจริญอานาปานสติเอาพระนั่นคือสอนอานาปานสติก็ได้ นะ สอนให้จิตอยู่กับกายก็ได้ กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าชนเหล่านั้นไม่หลงลืมนะเนี่ยกรอกหูผู้ตายไปเรื่อยๆนะ ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าให้วางจิตอยู่กับกายก่อนสิ้นชีวิต นะ ให้อยู่กับลมไว้ลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย นะ บอกอยู่กับลมไว้นะ การที่เราจิตอยู่กับลมเนี่ยนั่นคือจิตเนี่ยไม่ไปสร้างการเกิดในนามธรรมอีกสามตัว นะ และในที่สุดเมื่อจิตดับจากกายไปเนี่ย วิญญาณจะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้นะเมื่อกายแตกทำลาย จิตจะหลุดพ้นเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้นะ ก็พระสูตรสั้นๆเหล่านี้